สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายตังเมพาไปเที่ยวไหนตามมาเลย ถนนเส้นนี้มุ่งหน้าตรงไปวัดหลวงพ่อปลดหนี้ หรือวัดพระธาตุวาโย หรือวัดห้วยน้ำซับนั่นเองค่ะ จะบอกเพื่อนๆว่าแยกโรงเรียนนี้ก็มีไฟเขียวไฟแดงแล้วเด้อ ตอนแรกๆที่เรามายังไม่มีต้องเดาใจกันนะ แล้วก็ขับตรงไปยังอำเภอสนามชัยเขตนะ วัดตั้งอยู่ที่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สองข้างทางก็จะมีสวนยางไร่มัน ส่วนมากก็ปลูกสวนยางกันเนาะ ก็มีสวนขนุนด้วยนะเพื่อนๆ ขนุนเยอะมากแถวเนี้ย ข้างๆเห็นไหมเพื่อนๆสวนยาง กว้างมากใหญ่มาก ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของเนาะ ที่ดินใหญ่ขนาดนี้ คงรวยน่าดูเลย เพื่อนๆ ไม่รู้จะพากเสียงว่าอะไรดี มีแต่สวนยางอะเนาะ ตรงนี้เป็นฟาร์มเลี้ยงวัว ตรงนี้เป็นแปลงหญ้านะเพื่อนๆ กว้างมาก วัวเขาเยอะอะเนาะ เราจะใกล้จะถึงแล้ว ไม่ไกลจากพนัสนะเพื่อนๆ ใครไม่เคยมาก็มาเด้อ ตามรอยเขาถูก 24 ล้าน เราก็อยากถูกมั่ง เราก็ตามเข้ามา
นี่แตกแต่งสะท้อน
ถึงแล้วจ้า
คือบ่บอกว่าถึงแล้ว
เลี้ยวขวาเข้าไปเลย
คลิป
วัดห้วยน้ำซับ วัดพระธาตุวาโย หรือวัดหลวงพ่อปลดหนี้นั่นเอง
โอ้ยแม่งหล่นเที่ยสวยดีว่ะ
วิวสวยติดกับอ่างเก็บน้ำ
จ้า
ลาดกระทิงนะคะ เห็นยอดพระธาตุไวๆ
เงียบใช่ละอ้วน
รีบๆอยู่
โอ้ยเงียบเลย
เงียบกริบ
ก็รู้เรื่องอยู่
พื้นที่วัดกว้างมากที่จอดรถเยอะมาก เห็นพระธาตุหรือยังเพื่อนๆ สูงมาก
แต่สมัยท่านดังก็เงียบจั่งซี้ล่ะ
สวยด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกัน ใหญ่มากนะเพื่อนๆ เขาว่ากันว่างบประมาณ 60 ล้านสร้างพระธาตุองค์นี้ คุณแม่สุจิตาพานทองเป็นผู้ริเริ่มสร้างนะคะ ข้างในประดิษฐาน พุทธเจ้า5พระองค์ สีทองอร่ามทั้ง ห้องทั้งเขาเรียกอะไรทั้งโถงเลย ข้างบนก็ขึ้นไปได้นะ แต่ตอนนี้เขาปิดแล้วเพื่อนๆ เขาไม่ให้ขึ้นแล้ว เพราะบันไดมันแคบและชันอันตราย คนแก่เด็กขึ้นไม่ไหวหรอกอันตราย สูงมาก สีเหลืองทองสวยมากๆนะเพื่อนๆ อลังการมากข้างใน เรามาไหว้หลวงพ่อปลดหนี้กัน มาขอพรท่านปลดหนี้ให้ ทำงานด้วยนะ ไม่ใช่มาขออย่างเดียว ตรงนี้ก็จุดเสี่ยงโชคกันค่ะเพื่อนๆ ไห ล้วงไห ล้วงปิงปอง ได้เลขตัวไหนแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่เอา ภาพนี้สวยเนาะ ก็มีตลาด ไว้ให้เราซื้อของกินของใช้ได้นะเพื่อนๆ มันโลละ35นี่ผัก ชาวบ้านเอามาขายเอง ของขายเยอะนะ แต่พักนี้คนเงียบๆ เราเดินตลาดแล้วก็เดินเลยไปชม อ่างเก็บน้ำลาดกระทิงใกล้ๆ ก็จะมีศาล องค์พ่อพญานาค ไม่รู้เขาเรียก องค์พญานาคองค์นี้ว่าชื่ออะไรเราก็ไม่รู้ ไม่ได้สังเกต ศาล พญานาคเจ็ดเศียร แล้วก็มี อ่างเก็บน้ำ ข้างหลังสวยมากนะเพื่อนๆ อยากปล่อยนกปล่อยปลาก็มีบริการนะ เยอะมากสองข้างทางมีแต่ร้านปล่อยปลาปล่อยนก เรา เดินลงไปชม วิวอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงกัน ลมเย็นๆ อากาศดีมาก วิวสวยเหมาะกับการพักผ่อนนะ มาเที่ยวชม มากราบหลวงพ่อปลดหนี้ แล้วก็มา ชมอ่างเก็บน้ำได้นะ ที่เดียวจบ ตอนนี้น้ำมันน่าจะลดเนาะ น้ำน้อยไปหน่อย ดูวิวฝั่งโน้นสวย อ่างเก็บน้ำลาดกระทิงค่ะ สวยไหมคะ ตอนนี้คนน้อยเดินเล่นสบายๆ มาเที่ยวกันได้นะเพื่อนๆ วัดพระธาตุวาโย นี่มีจุดเช็คอิน มีจุดถ่ายรูปให้ด้วยนะ วิวสวยๆ ลมเย็นๆ ใครยังไม่เคยมาก็มากันเด้อ ใกล้เอง มาไหว้ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้กัน เดินกลับมาเที่ยวชมศาลพ่อพญานาคเจ็ดเศียรกันต่อ เมื่อกี้เดินอ้อมไปอีกทาง ได้เดินกลับมาอีกทางค่ะ เขาบนบานศาลกล่าวสำเร็จเขาก็เอาอ่างพญานาคมาถวายกันเนาะ เต็ม กว้างนะเพื่อนๆ วัดพื้นที่วัดบริเวณวัดกว้างมาก ผู้ริเริ่มสร้างพระธาตุก็คือ คุณแม่สุจิตาพานทองค่ะ ตามประวัติเนาะว่าเมืองเนี้ย เคยเป็นเมืองเก่า เรียกว่าวาโยนครนะคะ ตรงเนี้ย ตำนานเขาเล่ามาอีกทีเนาะเราก็ฟังมาคร่าวๆนั่นแหละ แต่ก่อนเคยเจริญรุ่งเรือง มีเมืองใหญ่โตชื่อว่าวายโยนคร เป็นที่มาของชื่อพระธาตุวายโยด้วยหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้วัน ที่16เนาะ ตรงวันหวยออกพอดีเราไป แม่ค้าลอตเตอรี่เฮใหญ่เลย ถูกลอตเตอรี่เลขท้าย46ไม่มีใครซื้อแผงนั้น แม่ค้าขายลอตเตอรี่เลย ได้โชคไปเต็มๆเลยเสียงกรี๊ดลั่นเลย แล้วเพื่อนๆมีใครหมานหรือเปล่า โชคดีกันบ้างไหม